สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคย บนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน อมตะสังขารหลวงพ่อยงยุทธ พระเกจิแดนตะวันออก แห่งวัดเขาไม้แดงชลบุรี เนื่องจากมีแฟนรายการท่านหนึ่งครับ ได้ขอให้ผมนำเรื่องราวของหลวงพ่อยงยุทธแห่งวัดเขาไม้แดงมานำเสนอ ซึ่งประวัติของท่านก็ค่อนข้างหายากพอสมควรเลยครับ ผมจึงได้พยายามค้นหาบนอินเทอร์เน็ต และนำเรื่องราวมาเรียบเรียงให้ได้รับฟังกันในวันนี้ และมีเรื่องราวที่ค่อนข้างแปลกเรื่องหนึ่ง เพราะสังขารของหลวงพ่อยงยุทธไม่เน่าเปื่อย แต่มีลักษณะแห้งลงไป ตามเรื่องราวเล่าว่า ท่านประสงค์ให้นำสังขารของท่าน บรรจุในรูปหล่อองค์ยืนที่สร้างขึ้นเมื่อครั้งฉลองอายุ หกสิบ ปี พระครูธรรมกิจโกวิทหรือหลวงพ่อยงยุทธ ธัมมโกสโล เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองชลบุรี ท่านมีเมตตาธรรมสูง มักน้อยถือสันโดษ กล่าวกันว่าท่านมีพลังจิตที่เข้มขลังแก่กล้า จนเรื่องราวของท่านขจรไปไกลทั่วภาคตะวันออก หลวงพ่อยงยุทธท่านมีนามเดิมว่า จำปีแก้วรำไพ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในเรือนแพที่จอดอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง โยมบิดาของท่านชื่อนายเชียง โยมมารดาของท่านชื่อนางถุงเงินแก้วรำไพ ครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมดอยู่ห้าคน เมื่อช่วงวัยเด็ก พ่อกับแม่ได้ฝากท่านไว้กับญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง คือพระครูโกวิทนวการ หรือหลวงปู่โฮ่เจ้าวาดวัดวงพาดนาราม จังหวัดอ่างทอง เพื่อให้ได้ศึกษาเล่าเรียน ก่อนได้เข้ารับการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดมะขาม จนกระทั่งจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนปัทมโรจน์ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดอ่างทอง จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก ต่อมาท่านได้เปลี่ยนชื่อเป็นยงยุทธ หลังจากนั้นได้เดินทางมาศึกษาต่อที่โรงเรียนวุฒิศึกษา แถวฝั่งธนบุรี จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่แปด ก่อนที่จะทำงานที่วิทยุการบินแห่งประเทศไทย เมื่ออายุ ยี่สิบสาม ปีท่านได้ลางานพักผ่อน สิบห้า วัน และได้ตัดสินใจบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา ณ วัดบ้านป่าอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง โดยมีพระครูโกวิทนวการ หรือหลวงปู่โฮ่เจ้าวาดวัดวงพาสนารามเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิบูลย์สังฆกิจเจ้าคณะอำเภอไชโยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอธิการตีเจ้าวาดวัดปราสาทเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าธรรมโกสโล เมื่อใกล้ครบกำหนดลางาน สิบห้า วัน ปรากฏว่าพระยงยุทธไม่ยอมลาสิกขา ตัดสินใจบวชต่อเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยอีกทั้งมุ่งมั่นฝึกฝนทางด้านพระกรรมฐาน จนเกิดความสุขทางใจ ท่านได้มีโอกาสศึกษาวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงปู่ลิ้มวัดไซใต้จังหวัดนครสวรรค์ และครูจาบสุวรรณซึ่งเป็นฆราวาสที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกสิณ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ท่านได้ออกธุดงค์ผ่านมาจังหวัดชลบุรี พบว่าบริเวณเขาไม้แดงมีความร่มรื่น อาณาบริเวณเงียบสงบ ท่านจึงตัดสินใจจะสร้างวัดที่เขาไม้แดง เริ่มจากการพัฒนาสร้างศาสนสถานชั่วคราว เป็นกุฏิที่พักสงฆ์หรือศาลาโรงธรรมอื่นๆ ทำด้วยไม้และหลังคามุงด้วยจาก เรื่องราวที่หลวงพ่อยงยุทธได้เริ่มมาพัฒนาวัด ได้ทราบไปถึงจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น จึงให้การสนับสนุนส่งเสริม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทหารจำนวนหนึ่ง ไปตรวจสอบสถานที่ และทำรายงานเสนอทางราชการ แต่ผ่านไปเพียงสามเดือน จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ถึงแก่อสัญกรรม ทำให้แผนพัฒนาวัดเขาไม้แดงหยุดชะงักไปช่วงหนึ่ง อย่างไรก็ตาม หลวงพ่อยงยุทธก็ไม่ย่อท้อ ยังคงเดินหน้าพัฒนาศาสนสถาน สิ่งก่อสร้างต่อไป ต่อมาท่านได้รับช่วยเหลือจากกองทัพเรือในเขตภาคตะวันออก ทำให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ทำให้วัดเขาไม้แดงตำบลบางพระ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เจริญรุ่งเรืองสืบมา โดยมีการก่อสร้างมากมาย เช่นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเก้า สร้างบันไดขึ้นยอดเขารวม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ขั้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง สร้างอ่างเก็บน้ำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อสร้างพระอุโบสถจตุรมุขบนยอดเขา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีไฟฟ้าเข้าใช้ภายในวัดจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หลวงพ่อยงยุทธได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ชั้นพระครูสัญญาบัตรในราชทินานามที่พระครูธรรมกิจโกวิท ด้วยความที่หลวงพ่อยงยุทธเป็นพระที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อยงยุทธจึงได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้หลายรุ่นเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ชาวบ้าน ทั้งเหรียญและรูปหล่อ ได้รับความเลื่อมใสจากบรรดาทหารที่นิยมหาพระเครื่องและวัตถุมงคลไว้เป็นสิริมงคล เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา ท่านก็มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ ต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยโรคถุงน้ำดีอักเสบและโรคหัวใจ หลวงพ่อยงยุทธ ธัมมโกสโล ได้มรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี สอง เดือน พรรษา ห้าสิบสอง การจากไปของท่านได้สร้างความเศร้าสลดแก่คณะศิษย์และผู้ที่ศรัทธาในตัวหลวงพ่อเป็นอย่างมาก ทั้งนี้สังขารของหลวงพ่อยงยุทธ คณะกรรมการวัดเขาไม้แดง ได้บรรจุไว้ในโลงแก้ว ตั้งในกุฏิของท่านเพื่อให้คณะศิษย์ได้มากราบไหว้ จนกระทั่งวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีพิธีบรรจุสังขารหลวงพ่อยงยุทธ ที่ได้เก็บสังขารของท่านไว้ที่กุฏิซึ่งครบ เก้า ปี ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระอธิการสง่า เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงกล่าวว่า ได้กำหนดประกอบพิธีบรรจุสังขารหลวงพ่อยงยุทธ ในรูปหล่อทองเหลืองยืนเดินธุดงค์ ขนาดสูง สามจุดสามหก เมตร ที่สร้างขึ้นเมื่อครั้งทำบุญอายุครบ หกสิบ ปี ตามความประสงค์ของหลวงพ่อยงยุทธ ที่ได้สั่งการไว้ก่อนมรณภาพตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ทำการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน ถวายแด่หลวงพ่อยงยุทธอีกด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวประวัติพอสังเขปของหลวงพ่อยงยุทธ ธัมมโกสโล พระเกจิชื่อดังแห่งเมืองชลบุรี ที่แม้ท่านจะละสังขารไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรื่องราวของท่านก็ยังคงจารึกในจิตใจของเหล่าลูกศิษย์ไม่เสื่อมคลาย โอกาสต่อๆไป ผมก็ยังมีเรื่องราวมาให้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง ฝากกดติดตามช่อง FaithThaiStory ด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธา ได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ